โอเคครับ วันนี้ก็เป็นการรีวิวเครื่องปลูกนะครับ เครื่องปลูกนะครับ Made in Thailand นะครับ ก็ผมเห็นเครื่องปลูกมาเยอะนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเครื่องปลูกที่คิดว่ามีองค์ประกอบและการ คำที่สวยงามนะครับ จริงๆแล้วองค์ประกอบเนี่ยหายากนะครับ เครื่องปลูกที่ผลิตแล้วก็มีองค์ประกอบครบถ้วน นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่มีองค์ประกอบค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับ เป็นเครื่องปลูกที่ใช้ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดได้นะครับ ตอนนี้ก็คือมีถังนะครับ หนึ่งเจ็ดถังนะครับ ก็คือปลูกได้ทีละเจ็ดร่องนะครับ แต่ละร่องนี้ก็คือห่างกันสามสิบ เซนติเมตรนะครับ ถังนี้ก็ใส่ เมล็ดพันธุ์ถังด้านหลังนี้ครับเป็นถังใส่เมล็ดพันธุ์นะครับ มีใส่เมล็ดพันธุ์ได้ ถังละสิบกิโลก็คือสามารถใส่เมล็ดพันธุ์ได้เจ็ดสิบกิโลด้านหลังนี้ เป็นถังใส่ปุ๋ยนะครับ ก็เป็นถังใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยลงไปใส่ได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับ เรามาดูนะครับ พอผมใส่ เครื่อง ตรงนี้ครับก็คืออุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่ต้องอยากให้มาดูด้านในตรงนี้นะครับ ก็คือเมื่อเราใส่เมล็ดลงไป นะครับ อันนี้ก็คือ บางทีเราเรียกว่าลูกหยอดแต่จริงๆภาษาฝรั่งก็เรียกว่าเป็น seed metering device ที่อยู่ด้านในนะครับ ที่เห็นเป็นร่องๆอยู่ด้านนี้นะครับ ก็คือเราสามารถปรับ ปริมาณการขึ้นลงในการขันเกลียวตัวนี้ เข้าออก นะครับ พอขัน ออกมาให้ร่องมันโผล่มาเยอะนี่ ถ้าร่องโผล่มาเยอะเต็มมันก็จะ อัตราการปลูกก็จะมากขึ้นนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนขนาดของร่องต่างๆนะครับ อันนี้เป็นก็เป็นส่วนที่ดีนะครับ แล้วก็ร่องที่ลูกหยอดนะครับ หรือว่าเป็นนี่ไว้ที่เป็นทำจากพวกพลาสติกโพลีเนี่ย มันทำให้เม็ดเมล็ดไม่แตกนะครับ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนที่ด้านหลังนะครับ ที่ ถังนะครับ พอเราใส่ปุ๋ยนะครับ อยู่นะครับ แล้วก็ใส่เมล็ดพันธุ์ พอล้อนี่หมุนครับ เป็น ground wheel หมุน ก็จะมาหมุนโซ่ โซ่ก็หมุน ลูกหยอดอ่ายุกยลูกหยอดทั้งแถวทั้งหกทั้งเจ็ดตัวนี้นะครับ จากนั้นลูกหยอดก็จะ ตักเอาเมล็ดตามที่อัตราที่ตั้งไว้ปล่อยลงไปด้านล่างนะครับส่งไปด้านล่าง นะครับ อันนี้ครับก็เป็นกระบวนการของการหยอดเมล็ดนะครับ นะครับ ผมจะให้ดูเป็นลำดับขั้นก่อนครับ เราก็เริ่มต้นเติมเติมปุ๋ยลงไปก่อนเพราะมันจะใส่ปุ๋ยก่อนจากนั้นก็ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลใส่เมล็ด ตั้งเรียบร้อยนะครับ เดินมาด้านนี้ครับ มาด้านหน้าครับ อันนี้ก็ติดพ่วงเข้ากับ รถ แทรกเตอร์นะครับหรือแทรกเตอร์ที่ใช้ก็ประมาณสัก ห้าสิบแรงขึ้นไปก็สามารถสี่สิบเก้า ห้าสิบแรงขึ้นไปก็สามารถใช้ได้เลยนะครับพอยึดสิตรงนี้เป็นจุดที่ น่าผมชอบอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือมันใสมันสามารถมองเห็นได้ อย่างที่บอกนะครับเราพอเราใส่ปุ๋ยลงไป เราใส่ปุ๋ยลงไป นะครับ นี่ครับ จานเปิดร่องหรือ opener ที่เป็นรูปตัว วี ก็จะเปิดร่องเป็นรูปตัว วี นะครับ แล้วก็ นะครับ ก็ปุ๋ยจะใส่อยู่ในระหว่างจานร่องตรงนี้ มันจะบังคับให้ปุ๋ยลงไปอยู่ในร่องทั้งหมดเลยนะครับ เป็นลูกตัววีนะครับ ปุ๋ยลงไปก่อน จากนั้นก็คือเมล็ดก็จะตามลงไปพอเมล็ดตามลงไปนะครับ ก็ เราวนมาดูด้านนี้ครับ เราจะมองเห็นนะครับ ปุ๋ยจะลงตรงนี้ครับ แล้วก็เมล็ด ก็ลงด้านหลัง จากนั้นนะอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือ เราจะเห็นร่องตัววีเนี่ยบังคับให้เมล็ดกับปุ๋ยลงไปอยู่ด้านล่างด้วยกันในร่องนะครับ แล้วก็ล้อตัวนี้ทำการ บดอัดดินใส่ลงไปนะครับ เมล็ด แนบกับดินดีนะครับ ความชื้นดีก็งอกดี จากนั้นก็มีการเกลี่ยกลบอีกทีนะครับ ก็เป็นองค์ประกอบของเครื่องปลูกนะครับ ของที่ทำรูปร่างเรียบร้อยนะครับ ก็ทุกอย่างก็ สมบูรณ์น่าใช้ มาก อีกยี่ห้อหนึ่งครับและนี่คือเครื่องปลูก เมล็ด พืชนะครับ เครื่องหยอดเมล็ดพืชนะครับ หรือว่า Seed Planter Made in Thailand ครับ